หน่วยอาสากู้ภัยธรรมรัศมีมณีรัตน์หรือกู้ภัยมังกร
ชุดแดงชุดนี้ชุด ชุดเขาเดินน้ำ
แค่ต่อมจะเดินไปไหนวะ
ชุด ไม่ไม่ไม่น้องใจเย็น เข้าไปดู
ซับซ้อน
ผมวิ่งเข้าไปนู่นวัดอะไร
เลี้ยวยูเทิร์นไม่ได้คือเกาะเลย
ผมเคยผมเคยถามว่าเคยวิ่งทางไอ้ที่รถ
วิ่งเข้ามาปุ๊บว่า ตรงเลย
ผมบอกว่าเมื่อกี้ผมถามเขางี้ถามหน้าโสเนี่ยถ้าไปว่าประคากับตอนนี้ผมยูเทิร์นแล้ว เออไม่ต้องเข้าหนองลี
ลูกไม่ยอมรับพ่อแล้ว
เอาเวสามเมตร
เอาสองก็ได้นะ
เล็กมันออกนี่ลมมันออกนี่มันไม่ได้ออก
ไหนหายใจ
ได้
อ๋อมันอ๋อนี่
มนอยู่ไหนว่าร้องกรกรอ่ะมันใช้ไม่ได้
คือสักใหญ่เต็มเนาะ ครับ
แล้วนึกไงมากันกี่คน
มากันสี่คนครับ
แล้วอยู่ไหนสาม
เนี่ยมาก็มาแล้วครับ
พี่กรบอกแป๊บ
มาแล้วสาม
มาแล้วสามหายไปหนึ่ง
ครับ
แม่
แล้วทีนี้ว่าคือว่าจะให้พูดกับพี่ผมก็พูดได้
ได้
เออ
แต่เราชี้ถูกไหมเนี่ยอยู่ตรงไหน
นี่ครับ อยู่จุดกลางเลยครับเนี่ยน้ำไหลเนี่ย
แล้วไหนตรงไหนจุดกลางอ่ะ
เนี่ยไอ้น้ำไหลตรงนี้ครับ เขาบอกว่าพี่บุญช่วยด้วยพี่บุญช่วยด้วย
อ๋ออยู่ตรงกลางนี่ใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเค
แต่ผมดำไปแล้ว
ดำไปไม่เจอ
ไม่เจอไม่เห็นด้วยเลยผมเจอหิน
นี่ลงไปห้าทีก็เจอละ บอกไปเรียกผู้ใหญ่ยงมาเปิดน้ำไม่ต้องไปดำเสียเวลา เฮ้ยโทรไปไหน
เอาให้ติดมือนะ
ยาวเลยยาวเลย
ปากไว้ตั้งหากเออปากไว้
ไม่ถนัด
ยกถังเลยยกถัง
ลงอยู่ไม่งั้นจะลอยหรอก เฮ้ยเดือนนี้เคยไปจับปลาหมดหรือเปล่า
แต่เขาสารน่ะสุดยอดแล้วนี่เขาสารแบกอ่ะนอนทำอะไร
กดทับตาย มีญาติมาแล้วอ่ะ
ครบแล้วส่งสัญญาณด้วยนะ
อ่ะเข้านี่ อ๋อเส้นเดียว อันนั้นปล่อย
เดี๋ยวเอาให้ชัวร์ก่อนแจ้งเดี๋ยวเผื่อไม่ครบ
นะได้เดียวนะ
เออเอาเลยครับ เอาไม่กิโลน้ำครับ
นี่มันลอยนี่กันมา
ตรงนี้เย็นเลย
รัดไม่ต้องเร็วนะแบงค์เก้าไปเก้า เสียเลย เสีย
ก็ให้ไปแล้ว
มีครับ
ตรงนี้ตื่น
ไปเนี่ย
อ๋อ อีก อ่ารู้แล้วครับ ซ้ายซ้ายหน่อยอ๋อ อีก ที่อยู่ที่นะ
โอ้ย
ร้านโอเคอ่ะ ร้านโอเคอ่ะ อ๋อเอา ซ้ายนะ เฮ้ยชูชีพอยู่ไหนไม่ใส่ชูชีพล้อ
เจอแล้ว
เดี๋ยวผมเจอนะ
เจอแล้วเจอแล้วแจ้งเลย
ไปเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มา มานี่
พี่มานี่เลยครับพี่
มานี่มานี่มานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
มาเอายาไปคนนึง ใครใส่ขาสั้นเอายาขึ้นไปเลย
มานี่มานี่
ปล่อยแม่น เนี่ยปล่อยแม่นเป็นอย่างเงี้ยล่ะ
แฟงแฟงจับรอยขึ้นนิดนึง
จะต้อยเก็บใส่รถนะ
อะไร
รัดมองไงเนี่ย
เอายังอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อายุแป๊บนึง
เดี๋ยวข้าเปียก
หงายไปเลยก็ได้ให้ขาบอกไปเลยหงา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 ย อ่ะเชือกเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย เฮ้ยรัดเบลเรียบร้อยก่อน
เดี๋ยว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 ตีนไง
เอาเอาเบลมาเส้นนึงพี่
ดันดัน
รักต้อยต้อยรักแร้
อีกเส้นนะ เลือกเส้น
อ่า
โมไปดูหนึ่งเนี่ยไปทำงานอาทิตย์เดียวออกแล้วไปดูหนึ่ง